อันนี้เป็นนิวทริแพนเนาะ อ่า เป็นอาหารจุลินทรีย์ของดิน
อ๋อ
ตัวนี้ ในดินเราอ่ะมีจุลินทรีย์อยู่แล้ว
ครับ
แต่เพียงแต่ที่มัน มันไม่ อ่า มันหายไปอ่ะ
ครับ
เราไปฉีดยาฆ่าหญ้าถูกไหม
ใช่ครับ
ไปใส่ปุ๋ย อ่า เคมี ฉีดยาฆ่าแมลง
ครับ
มันไม่ไปทำร้ายจุลินทรีย์นะ
ครับ
พวกยาฆ่าหญ้าพวกนั้นนะ แต่มันไปทำลายอาหารของเขา
อ๋อ
อาหารที่มันมีอยู่ในดินอ่ะ อ่า พอมันไปทำร้ายอาหารเขาปุ๊บ มันไม่มีอาหารกินมันต้องหนีตัวมันเองอ่ะ พอไม่มีอาหารกินมันก็ต้องไปซุกข้างล่าง
อ่า
พอหลังนั้นไอ้พวกจุลินทรีย์เลวก็จะขึ้นมาทำงาน
อ๋อ
รากเราก็จะเน่าโคนก็จะเน่า
เช่นไฟท็อปเนาะพวกไฟท็อปฟูซาเรียมพวกอะไรเนี่ยมาแทน
ใช่ แต่อันนี้มันไม่ได้มันเป็นอาหารพวกไฟท็อปด้วยนะ
อืม
มันเป็นอาหารทั้งจุลินทรีย์ทั้งเลวอ่ะ
อ๋อ
ทั้งดี
ให้มันอยู่เหมือนกับในร่างกายเราอ่ะ มันมีเซลล์มะเร็งกับไม่มะเร็งนะ
อืม
พอมันอาหารจุลินจุลินทรีย์พวกนั้นโตปุ๊บ มันก็จะไปย่อย ไปย่อยเคมีที่ตกค้างในดิน
ครับ
มันไปย่อยตัวฟอสฟอรัสก่อนเลยตัวแรก ที่เราชอบใช้ปุ๋ยสูตรเสมอก็แปดยี่สี่อ่ะ เพราะตัวฟอสฟอรัสแต่มันจะไปล็อก มันเจ้าชู้ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันไปล็อกสังกะสีไว้ มันไปล็อกตระกูลพวกโลหะ แต่สังกะสีโดนล็อกตัวแรกเลย อ่า เพราะว่า พอไปล็อกล็อกสังกะสีไว้ปุ๊บ อ่า เราสังเกตเห็นไหมเราใบเราชอบเป็นก้านไม้ฝาดอ่ะ
ใช่ครับสวนผมขาดสังกะสีเยอะ
นั่นแหละ ใช่ พอสังกะสีมันโดนล็อกไว้ปุ๊บ ตัวสังกะสีมันเป็นตัวพาไง
ครับ
พาพวกโปรตีนพวกไนโตรเจนอ่ะ ขึ้นไปเลี้ยงตำแหน่งที่เขาต้องการให้เลี้ยง แต่พอโดนล็อกปุ๊บมันไม่มีตัวพาไป ปุ๋ยเราก็โดนถูกกองไว้ กองไปกองมารากเน่าเลย
อ๋อ
เพราะมันโดนหมักไว้มันไม่โดนดึงขึ้นไปสักที
อันนี้ทั้งที่ใส่ปุ๋ยก็คือยิ่งใส่ยิ่ง
ใช่ อ่า มันสะสมไปเรื่อยๆมันก็เน่าอ่ะ
ยิ่งใส่ยิ่งหนัก
ยิ่งหนัก
เหมือนเหมือนเราเรากิน หมูกินไก่เข้าไปใน มันกอยกองอยู่ที่ลำไส้เรา
อ๋อ
อืม
แต่ทำไมเราต้องกินผักผลไม้
เออต้องช่วยกันย่อย
ช่วยก็ย่อย
เพราะว่าตัวผักผลไม้มันมีสังกะสีถูกไหม
อืม
ครับ
สังกะสีมันจะเป็นตัวนำพาโปรตีน
หมูไก่
อ่า มันก็พาโปรตีนพวกนั้นอ่ะ
อ๋อ
เข้าไปลำเลียงไปช่วย ตรงไหนขาด ตรงนู้นขาด ตรงนี้ขาดก็จะเสริม เสริมเข้าไป
อืม
อ่า แล้วตัวนี้มันก็ ทำให้ดินเราฟื้น ฟื้นดี แล้วก็เหมือนเรา ไปหาดินในป่าใหม่อ่ะ
อืม
ที่มีมีอินทรีย์วัตถุห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อ๋อ
แต่เราไม่ต้องไปหาเราให้จุลินทรีย์เลี้ยงจุลินทรีย์พวกเนี้ย เท่ากับให้เราดินเราอ่ะ มีห้าอินทรีย์วัตถุห้าเปอร์เซ็นต์อยู่ในดินของเรา แค่นั้นแหละ เราไม่จำเป็นต้องไปเอาปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรบางทีไม่มีตังค์ซื้ออ่ะ
อืม
ใช่
บางทีเคลื่อนย้ายมาไปเจอโซดาไฟซะอีกเนี่ย
เจอเชื้อรา
แต่อันนี้ไม่ต้องไปขนย้ายเลยเรามาเป็นขวดนี้ผสมน้ำฉีดได้เลย
อืม
แล้วดินเราก็จะฟื้นฉีดเดือนละหนึ่งครั้ง
อืม
อ่าเดือนละ
ฉีดได้หมด
แกลลอนหนึ่ง
มีลูกมีอะไรฉีดได้หมด
อ่าลิตรหนึ่งได้ห้าถึงสิบไร่อ่ะ
ทางดิน
ต่อหนึ่งลิตรอ่ะเดือนละหนึ่งครั้ง
อ๋อครับ
อันนี้ก็คือไนโตรเจน
อืมไนโตรเจนเลย
เนี่ยเวลาเราปลูกทุเรียนต้นเล็กๆอะเราอยากให้มันพุ่งถูกไหม แล้วเราก็เอาละวะใส่ปุ๋ยแม่งทุกสามวันเลย
คล้าย ๆ แบบดึงใบ อะไรประมาณนั้น
ใช่
ถูกต้องนี่คือตัวดึงใบ
ตัวเนี้ยพอฉีดไปปุ๊บยอดมันจะพุ่งเลยเพราะมันเป็นลิแกนธรรมชาติ
อ๋อครับ
อืม
มันให้ผลมากกว่าทั่วไปสามสิบเท่าอ่ะ
อ๋อ
อ่าอนุโลมเล็กคือมันถูกย่อยมาแล้วต้นพืชสามารถดึงเข้าไปใช้ได้เลย
เดี๋ยวไอ้ตีไอ้ตีขอโทษนะ
อ่า
ที่เขามีเหตุผลในการใส่สีนะทำให้คนเข้าใจง่าย เห็นไหมอันนี้ทางดิน
ใช่
สีนี้
ใช่
อันนี้ทางใบ
อ่า
อ๋อครับ
เข้าใจไหมฮะ เนี่ย เนี่ย
ใบมันจะเขียวอะไรนะ
สีแตกต่างกัน มันมีเหตุผลว่าทำไมสีไม่เหมือนกัน
อ่า อืม
ครับ ๆ
เข้าใจง่าย
อ่า ตัวเนี้ยพอเริ่มมีดอกปุ๊บอ่ะ เราอยากได้ใบถูกไหม
อืม
ใช่
แล้วเราก็ไปใส่ทางดินถูกไหม แล้วช่วงนั้นน่ะเรารดน้ำทุกวันเลย
ใช่ครับ
ดินเราเน่าเลยทีเนี้ย
อืม
อืม
เราเหมือนเอาปุ๋ยไปปิดจมูกเขาอ่ะ เพราะว่า พอเรามาจากสามสิบส่วนไนโตรเจนโอ้โห เราฉีดปุ๊บใบอ่อนเราแตกปั๊บเลย
อืม
เนี่ยแหละคืออันนี้คือปุ๋ยอากาศแต่เราก็จ่ายเหมือนกันถูกไหม
ใช่
ใช่
เออคือจ่ายเท่ากันเนี่ยแต่ อ่า ประโยชน์ที่ได้ต่างกัน
อืม
เราใช้ตรงใช้ตรงจุด
รากเราไม่เน่า เออใช้ให้ตรงใช่เราเกาให้ตรงที่มันไงอันนี้ก็คือสี่สิบแปดสิบแปด
ตรงจุด ให้ตรงจุด
ตัวนี้คือฟอสฟอรัส
อันนี้สะสมครับ
สะสม
ตัวนี้กระตุ้นตาดอก
อ๋อ ครับ
แล้วก็อย่างตัวเนี้ยช่วยยืด
อืม ตัวนี้ช่วยยืด
ยืดลูกยืดใบยืดยอด
อืม
อันนี้ขยายละ ทำให้ใบเรากว้างขึ้น
อ๋อ
ทำให้ต้นเราอ้วนขึ้น
เฮตีถ้าต้น
ขยายแนวกว้าง
ถ้าต้นเล็กเนี่ยก็ทำให้ลำต้นแข็งแรง
ใช่
รากแข็งแรง
อ๋อ
อ่า เพราะมันเป็นฟอสฟอรัส
อืม
ฟอสฟอรัสตัวนี้ไม่ล็อกสังกะสีนะ
อืม เพราะทางใบ
เพราะมันฉีดแล้วมันเข้าไปเลย ใช่ มันไม่เหมือนทางดิน
อืม
อ่า ตัวเนี้ยฉีดทุกสิบห้าวันเราจะเห็นเลย
ครับ
อ่าเราฉีดเฉพาะในพุ่มเลยมันจะประหยัด
อืม
ข้างนอกไม่ต้องเหรอครับ
อันนี้ อะไรนะครับ
รอบนอก
ละอองโดนก็พอ
อ๋อครับ
อืม
พอโดนหลังใบ ก็พอแล้วเพราะปากใบอยู่
อืม อืม
อยู่ข้างใน
หลังใบ
ข้างใน
ใช่
อันนี้พลังงาน
อันนี้โพแทสเซียม เป็นพลังงาน เหมือนเรากินข้าวอ่ะ ข้าวข้าวคือน้ำตาลถูกไหมคือพลังงานลองเราไม่กินข้าวหรือไม่มีแรงเดินนะ
อืม ใช่
เนี่ยตอนเนี้ยต้นพืชกำลังต้องการพลังงาน
พลังงานมาก
อ๋อ
ถ้าตามหลักทั่วไปเขาเรียกน้ำตาล แล้วเราก็พยายาม ร้านก็พยายามให้น้ำตาลเรามา แล้วเพลี้ยแป้งมันก็มาตามแต่ของเรามันเป็นลิแกน
ครับ อืม
มันไม่ใช่เคมี
อ๋อเป็นเชิงอินทรีย์
ใช่ ใช่
ชีวพันธุ์
เป็นชีวพันธุ์เลย
ชีวพันธุ์
อืม
แล้วก็ อ่า เข้มข้นมาก
ตัวนี้ใช้ช่วงไหนครับ
เนี่ยช่วงนี้เลย
ตอนนี้
อ๋อ
เนี่ยที่เราจะฉีดท้องกิ่งเนี่ยแหละ ใช่ทุกช่วงเลย แล้วก็ก่อนที่เราจะตัด สิบห้า วัน ตัวนี้จะทำให้เนื้อทุเรียนเราแน่น แล้วมีรสชาติดี
อ๋อครับ
อ่า ฉีดสองครั้งก่อนตัดอ่ะ
อืม
แล้วก็เร่งการเจริญเติบโต เพราะ เพราะว่า อ่า อ่า มันจะทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตดี เพราะว่าตัวนี้จะช่วยเรื่องการบังคับน้ำอ่ะ เวลาเราสังเกตไหมเวลา
คายน้ำอ่ะ
อ่า เวลาต้นไม้ที่ขอบใบไหม้อ่ะ
อืม
แสดงว่าเราบางครั้งอ่ะเราไปใส่แมกนีเซียมกับแคลเซียมเยอะไปเงี้ย มันไปกดโพแทสเซียมไว้ โพแทสเซียมอ่ะช่วยในเรื่องการคายน้ำ
อืม
ถ้าสมมติโพแทสเซียมเหมาะสม อ่า ขอบใบเราก็จะไม่ไหม้ เพราะต้นไม้เขามีสัญชาตญาณ เขาจะดึงน้ำให้ออกได้แค่เนี้ย ถ้ามากกว่านั้นไม่ได้
อืม
แต่ถ้าขาดโพแทสเซียมเมื่อไหร่ มันจะคายเยอะอะ
คายเกิน
คือมันคายเกินพอคายมากๆน้ำในใบไม่พอขอบใบจะไหม้หมดเลย
ไม่ไหม้ อืม
อันนี้แก้ปัญหาให้ตรงจุดไปเลยมะ
อืม
นี่ก็คือ เอ จี ตอนเนี้ย Nutriplant เอ จี ตัวนี้คือเหล็ก สังกะสี แมงกานีส แพลตินัม ทองแดง
อืมธาตุอาหารรอง
อ่ากำมะถัน
จุลธาตุ จุลธาตุทุกตัวเลย
อ่าใช่
อ๋อครับ
ตัวนี้จะลดการคลายเครียดต้นไม้ได้ดี เวลาเนี้ยเนี่ยช่วงเนี้ยต้นไม้กำลังเครียดเลย
อันนี้ก็ ใช้ช่วงสะสมเหมือนกันใช่ไหมครับ
อ่า อันนี้ใช้ใช้พอรู้ว่าจะเป็นดอกแน่เราจะใช้ละแต่ช่วง
อืม อืม
อ๋อ
ที่ยังไม่เป็นดอกเราจะใช้ สี่สิบแปด
อืม
กับตัวแคลเซียมโบรอน
อืม
อ๋อครับ
อ่า พอหลุดอาการจากเครียดแล้วดอกเริ่มออก เราต้องเติม
อืม
เอ จี ละ เพราะเขาจะไม่เครียด เขาจะต้อง เขาเรียกส่งเสริมให้เขาเจริญเติบโต
อ๋อ ครับ
ใช้น้อยแต่ขาดไม่ได้ตัวนี้
อ่า แล้วดอกเราจะไม่ให้ไม่แดง แต่เราก็ต้องเข้าน้ำให้ถึงด้วยนะ ใช่ อันนี้แคลเซียมโบรอน เราเห็นไหมเวลาเราไปซื้อกล้วยก็ได้สุกๆอ่ะ มาวางอยู่เราคืนเดียวดำเลย เปลือกอ่ะ
ดำ
แล้วเนื้อเละหมดเลยนิ่มไปหมด แต่ถ้ามีแคลเซียมถึงเนื้อเขาจะแข็งเป๊กเลย อย่างมะละกอก็เหมือน
อืม
อ๋อผลผลอะไรก็ได้ที่เสีย
กัน
อืม
เร็วคือขาดแคลเซียม
ถูกต้อง
ใช่
อ๋อครับ
แอปเปิลก็เหมือนกัน
อืม
ที่เขาเก็บไว้เขาส่วนใหญ่เขาจะเก็บข้ามปีอ่ะ
อืม
เขาจะมีห้องไฮโดรเจนอะไรของเขาอ่ะ ถ้าขาดแคลเซียมพอผ่ามาเนื้อมันจะเป็นฟ้ามๆอ่ะ
อืม
แต่ถ้าไม่ขาดเนื้อเขาจะแน่นเหมือนเดิม มันจะสามารถเก็บได้นานขึ้น
อ๋อ
เหมือนชมพู่อ่ะ
ครับ
ถ้าแคลเซียมไม่พอจะเป็นน้ำน้ำพอเอามาชน้กันหน่อยมันช้ำแล้วแต่ถ้าแคลเซียมถึงเนื้อมันจะ
ชำ
เนื้อมันจะแน่นเลย มันจะแน่นแล้วมัน
แล้วมังคุดแบบผิว
มังคุดก็เหมือนกัน
ที่ยางอ่ะยางไหลอ่ะ
มังคุดอ่ะข้อเสียคนเขาปลูกมังคุดอ่ะเขาไม่ชอบแต่งกิ่ง
อ๋อ
อืม
ที่จริงเขาต้องแต่งกิ่งตัดกิ่งให้มันสั้นๆอ่ะ อย่าให้มันยาวงุ้มแบบเนี้ย แล้วก็เว้นช่วงกิ่ง พอเวลาถึงหน้าลมมามะ ลมจะตีลูกขึ้นแบบนี้
อ๋อมันก็ลาย
พอลมไปตก เคาะกิ่งแล้ว
อืม
มันเป็นยางไหลอยู่ข้างในอ่ะ
อืมเสียหมด
นั่นแหละ ถ้ามันได้แคลเซียมถึงมันจะเป็นน้อย ยางมันแทบไม่มีเลยเพราะว่าเซลล์มันแตก
อืม
ไอ้ตัวเนี้ยทำให้ผนังเซลล์แข็งแรง
อืมครับ
ตัวเนี้ย แล้วก็ไป ขับไม่ให้ไนโตรเจนอ่ะ อย่างช่วงเราทำดอกเนี้ย จากใบที่เราจะใหญ่แบบเนี้ย มันก็เหลือแค่เนี้ย
อืม
มันไปบล็อกไนโตรเจนได้ส่วนหนึ่ง
ครับ
ใช่
มันช่วยบล็อกไนโตรเจนตอนเนี้ยช่วงเนี้ยต้องการเลย
อ่า ใช่ตอนเนี้ยใช่ต้องการฉีด
ครับ
ต้องการช่วยเลย
ที่ใบอ่ะเน้นไปที่ใบข้างนอกถ้ามันมีใบอ่อนออกมาแหลมๆอ่ะ
ตัวนี้ ไม่ต้องใช้ศูนย์ห้าสองสามสี่ไปบล็อกนะ
ตัวเนี้ยจะบล็อกดี
ครับ
อ่า
คนละอย่างกัน
ตัวนี้จะบล็อกอย่างเก่งเลย
อืม
แล้วใบมันจะเรียวๆเล็กๆแต่เราต้องขึ้นน้ำนะ
ครับ
เดี๋ยวมันจะต้องเร่งบาน
อืม
ถ้าเราไม่ขึ้นน้ำเดี๋ยวใบมันแห้ง
ครับ
อ่าอันนี้คือสังกะสี
อืม
เนี่ย เหมือนมดเราปลูกทุเรียนอ่ะ
อืม
ไม่มีใครอยากได้น้อยถูกไหม
ใช่
ใช่ครับ
ถ้ามันสูงสุดมันได้สิบตันเราก็อยากได้สิบตันเราไม่อยากได้เจ็ดตันหรอก
ใช่ครับ
ไอ้ตัวนี้ตัวเพิ่มผลผลิต
อืม
อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้อ่ะ ตัวนี้มันตัวนำพาโปรตีน
อืม
เขาจะมีโปรตีนสามารถถ้ามีสังกะสีมันจะดึงเข้าไปเนี่ย
น้ำหนัก
มันก็จะทำหน้าที่กับพวกเนี้ย
น้ำหนักจะดีขึ้นเลย
อ่า แล้วจะทำให้น้ำหนักเราดี
อืมครับ
อืม
อ่าพอเริ่มมีดอกก็ต้องใช้แล้วทำให้ขั้วเรายาว
อืม
ที่เราชอบไปซื้อจิ๊บอ่ะ
จิ๊บไม่ยืด
อืม
อันนี้ ของแท้เลย
นี่ แท้เลยไม่ต้องไปไหนเลย
ใช้ราคาเดียวกันเลย
อ๋อครับ
อืม
ประมาณสี่ร้อยซีซีต่อพันลิตรอ่ะโอ้โหสวยเลย
อืมนะ
ใช่
โอเค
เราฉีดทุกสิบห้าวัน นะเดี๋ยวเรามาดูเลยนี่ผมจะให้ดูพลังงาน นี่เป็นของท้องตลาดนะ